ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Umbella Slider Talk นะครับ รายการที่เราจะมาถอดสมองแล้วลองคุยกันนะครับ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญอย่างคุณนัทนะครับ นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคอุบลนะครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็สวัสดีอีกรอบนะครับ ผม ณัฐธนดลกรบุตรนะครับ นักศึกษาจากแผนกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ เอ่อ ชื่อธนดลกระบุตร นามสกุลเท่นะครับกระบุตร
เคยใช้กะละแมแล้วมันเหนียวครับ ก็เลยใช้กะละบุตร
อ๋อครับ กะละแม ครับผม เอ่อ เอาแล้วทำไมวันนี้ถึงได้ ใส่ช็อปมาครับ
อ๋อ ก็เพราะว่าช็อปหรือไส้ไงแต่ไม่ช็อปก็ไม่ไส้นะ
อ๋อครับ ช็อปก็ใส่ไม่ช็อปก็ไม่ใส่ ไปคำถามต่อไปดีกว่าครับ ข้อมูลที่ผม ไปหามาเขาว่าแผนกเทคโนโลยีคอมนี้เขามีความเครียด มี อารมณ์หงุดหงิดง่ายอย่างนี้จริงไหมครับ
ผมว่าไม่จริงนะครับ คุณไปหาข้อมูลมาจากไหนครับ ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่นะผมรู้สึกว่าเรียนคอมนี่ก็แบบมันลงปกติทั่วไปครับ ไม่มีฉุนเฉียวไม่มีโกรธง่ายอะไร
จริงนะครับ
จริงครับ
โอเคครับ อ๋อทำไมถึงได้มาเรียน สาขาช่างคอมนี้ครับ
อ๋อ เคยไปสมัครช่างประปาแล้วเขาไม่รับนะครับ
อืมช่างประปานี้ที่เกี่ยวกับพวก ท่อพวกน้ำอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ที่เขาป่าไปเรียนครับ
ปาไปเลี่ยน
ใช่ครับกับปูแม็กครับ
ปา ไปเลี่ยน
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้ว เรียนคอมนี้ยากไหมครับคุณนัท
ไม่ยากนะครับเรียนคอมนี่มันจะมีหลายสายเลยครับ มี เอ่อมัลติมีเดียซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีสารสนเทศด้วยครับ
ส่วนสารสนเทศนี่ใช่มะเขือเทศไหมครับ
ตลกนะครับ
จากข้อมูลที่ผมได้มานี่คือ เรียนคอมนี้ก็ได้ยุ่งเกี่ยวกับพวกไฟฟ้า อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีเกี่ยวกับต่อบอร์ดเกี่ยวกับไฟฟ้าด้วยครับ
อืมแล้วคุณนัทคิดว่ามัน อันตรายกับชีวิตคุณอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ผมว่าไม่นะครับเขาคิดหลักสูตรมาแล้วมันไม่น่าอันตรายแต่ว่า เพื่อนผมต่อบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์เอ่อแล้วก็เสียชีวิตครับ
เอ้าทำไมล่ะครับปอดช็อต นี่เหรอ
ไปต่อใกล้งูจงอางครับ
คุณจงอาง อ๋อ ตายเลยครับ
ตาย ตาย
โอเคครับ เอาแล้วเรียนจบไปนี้ไปทำอะไรครับ
อืมเรียนจบคอมพิวเตอร์มา ทำได้หลายสายเลยครับมีทั้งมัลติมีเดีย ทำงานเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เขียนโค้ดหรือว่าจะไปเดิน สายแลน เอ่อสายไฟเบอร์หรือว่าสายกลางก็ได้ครับ
สายกลาง สายกลางนี่คืออะไรครับ
เศรษฐกิจพอเพียงครับ
โอเคครับ เออวันนี้เห็นเอาโน้ตบุ๊กมาไหนลอง สาธิตวิธีการเปิดโน้ตบุ๊กให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับอย่างถูกวิธี
จริงๆคนทั่วไปครับเขาจะเปิดโน้ตบุ๊กแบบนี้
อืม
ซึ่งก็ไม่ใช่วิธีที่ผิดหรือว่าแย่เสมอไปครับแต่ว่าการเปิดที่ถูกวิธีนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้
อ่ะโอเคครับก็มีอะไรอยากจะฝากถึง ผู้ชม ที่ดูไหมครับเผื่อว่าเขาจะได้มาอยากจะมาเรียนสาขานี้
ก็ อยากฝากอะไรไว้นิดนึงครับไม่ได้อยากฝากอะไรเยอะนะครับ สำหรับคนที่อยากเรียนสาขาคอมพิวเตอร์นะ
โอเคครับก็ ขอจบรายการด้วยเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อ่าแล้วทำไมวันนี้ถึงได้ ครับ
อ๋อเพราะว่าชอบ
ครับ สามสองหนึ่ง
บิดบิดไปแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวกับพวกกูแล้วอันนี้กูแล้วอันนี้มึงอะ
อะไรอ่ะไซ ไม่ชอบคอมเมนต์
ต้องเป็นอย่างนี้วะ นั่นแหละแค่นี้ก็เอาเอ่อมีอะไรฝากถึงคนดูไหม
นี่ไงเอาไปฝาก
นั่นแหละ จบแล้วเหรอ จริง